หลอด LED ประหยัดไฟ สินค้าใหม่ในปี 2024 จาก Nano Electric Product เนื่องจากนาโนของเราเป็นแบรนด์ที่เป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายสินค้าประเภทอิเล็กทรอนิกส์ รวมไปถึงสินค้าประเภทงานไฟฟ้าสำหรับติดตั้งและก่อสร้างมาเป็นเวลายาวนาน ในปีนี้เราจะขยายหมวดสินค้าให้กว้างและครอบคลุมมากขึ้น ด้วยการเพิ่มสินค้าหมวดแสงสว่าง แบรนด์ Nano Electric Product ซึ่งมาพร้อมกับเทรนด์ความประหยัดดังนี้ หลอด LED Bulb และ T Bulb ซึ่งเป็นประเภทขั้วเกลียวมาตรฐาน E27 มีการป้องกันไฟกระชาก 1.5 กิโลวัตต์ เป็นแสงขาว Daylight และมี Lifetime ยาวนานถึง 35,000 ชั่วโมง โคมไฟดาวไลท์ฝังฝ้าแบบกลม หรือ LED Slim Panel Downlight โดยมีทั้งรุ่น 4 นิ้ว 9 วัตต์ และรุ่น 6 นิ้ว 15 วัตต์ กระจายแสงได้ถึง 120 องศา มีตัวแปลงไฟหลอด LED ติดตั้งง่าย เหมาะสำหรับใช้งานภายในอาคาร ป้องกันไฟกระชาก 1.5 กิโลวัตต์ เป็นแสงขาว Daylight และมี Lifetime ยาวนานถึง 25,000 ชั่วโมง T8 LED Tube หรือหลอด T8 LED ขั้ว G13 มีทั้งขนาด 9 วัตต์ และ 18 วัตต์ เป็นแสงขาวหรือ Daylight ตัวหลอดไฟเป็นหลอดแก้ว ส่วนชุดรางจะผลิตจากพลาสติก ABS ป้องกันไฟกระชาก 1.5 กิโลวัตต์ และมี Lifetime ยาวนานถึง 35,000 ชั่วโมง LED Floodlight ซึ่งมีทั้งหมด 3 ขนาด 50 วัตต์ 100 วัตต์ 200 วัตต์ ซึ่งเป็นแสงขาวหรือ Daylight ตัวโคมเป็นอลูมิเนียม แข็งแรงทนทานและระบายความร้อนได้ดี สามารถใช้งานได้ทั้งภายในและภายนอกอาคาร เพราะมีการป้องกันน้ำระดับ IP65 และมี Lifetime ยาวนานถึง 50,000 ชั่วโมง LED Street Light ไฟส่องสว่างท้องถนน มีทั้งตัว 50 วัตต์และ 100 วัตต์ ซึ่งตัว 50 วัตต์จะมาพร้อมระบบกันไฟกระชาก 6 กิโลวัตต์ และตัว 100 วัตต์จะมีระบบกันไฟกระชากที่ 8 กิโลวัตต์ ตัวโคมทำมาจากอลูมิเนียมที่มีความทนทานและระบายความร้อนได้ดี มีการป้องกันน้ำระดับ IP65 และมี Lifetime ยาวนานถึง 30,000 ชั่วโมง โคมไฟ High Bay UFO LED ซึ่งมีทั้งหมด 3 ขนาด 100 วัตต์ 150 วัตต์ 200 วัตต์ ตัวโคมทำจากอลูมิเนียมที่ทนต่อความร้อนสูง และระบายความร้อนได้ดีเช่นเดียวกัน มาพร้อมกับห่วงตะขอที่แข็งแรงสำหรับงานติดตั้ง มีการป้องกันน้ำระดับ IP65 และนี่คือทั้งหมดของสินค้าหมวดแสงสว่างจาก Nano Electric Product หากสนใจรายละเอียดสินค้าเพิ่มเติม สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ Facebook Instagram Line Official เว็บไซต์ และ YouTube สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
นาโน